ห้าพัน บาทชุดนี้นะครับชุดสักจัดตามงบอีกแล้วนะครับชุดวันนี้น่าจะเป็นชุดที่สามที่สี่แล้วนะครับ ลูกค้า วันเกิดลูกค้านะครับเมียเซอร์ไพรส์นะครับซื้อชุดนี้ให้นะครับบอกดีใจมาก อ่าผมก็ทำรีวิวลง TikTok ให้นะครับนี่ชุดนี้นะครับ ห้าพัน บาทเป็นเครื่องสัก Ink One Pick นะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์สักนะครับเดี๋ยวมาดูงบ ห้าพัน นะครับลูกค้าโอนมาแล้วสามร้อยเหลืออีก สี่พันเจ็ดร้อย น่าจะเก็บปลายทาง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะจัดอะไรให้ อ่ะชุดนี้นะครับ Ink One Pick นะครับสีดำแดงเครื่องไร้สายปรับ stroke ได้นะครับแบตเตอรี่สองก้อนนะครับมีอะแดปเตอร์ อาร์ ซี เอ แปลงใช้กับหม้อแปลงนะครับ มีเครื่องหนึ่งชุด กระดาษลอกลายหนังเทียมเข็มคละเบอร์จุกใส่หมึกถุงมือชุดหมึกนะครับชุดหมึกหมึกแท้นะครับเป็นขวดแบ่ง น้ำยาลอกลาย ชุดทำความสะอาด ผ้าพันกระบอก แหวนกันกิ้งนะครับนี่ชุดนี้นะครับ ห้าพัน บาท ลูกค้าวันเกิดลูกค้านะครับเมียเซอร์ไพรส์นะครับซื้อให้ชุดนี้ดีใจทักมาบอก <laughs> นี่บอกทางร้านเดี๋ยวผม ผมบอกแจ้งลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวทำอ่ารีวิวลง TikTok ให้นะครับนี่ชุดนี้นะครับแล้วฝากถึงบรรดามีเมียนะครับ ผัว ถ้าสนใจซื้อให้เลยมันไปต่อยอดได้นะครับ นี่อย่าไปขัดสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับช่างสัก ช่างสักนะครับก็ลงทุนวันนี้นะครับได้กำไรวันหน้า เชื่อผมถ้าไม่ล้มเลิกซะก่อน เป็นอาชีพแน่นอนนี่ครับเป็นอาชีพแน่นอนนะครับชุดนี้ อย่าไปขัดนะครับ <laughs> บรรดามีเมีย ผัวสนใจในเรื่องนี้ก็สนับสนุนไปเพราะไม่ได้เอาตังไป ไปกินเหล้าไปติดยาไปซื้อยา ไป ไปแต่งรถอันนี้เอาไปฝึกฝีมือนะครับเผื่อมันจะเป็นอาชีพภายใน ภาคหน้านะครับอาจจะ ไม่ต้องทำงานประจำเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็เป็นพนักงานประจำนะครับตอนนี้ผมมีธุรกิจส่วนตัวผมไม่ได้ไปสแกนนิ้วไปรูดบัตร ไม่ได้ทำงานประจำแล้วก็ลาออกลาออกนะครับก็ชีวิตเปลี่ยน ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแค่นั้นเองนะครับบรรดาเมียนะครับต้องสนับสนุน ไม่รู้ เรื่องอะไรเกี่ยวอุปกรณ์สักนะครับยกหูมาหาช่างเอ็มได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาหน้าร้านอยู่อยุธยานะครับติดสายเอเชีย กรุงเทพนครสวรรค์ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลอยุธยาบิ๊กซีอยุธยาโรตัสอยุธยา โรบินสันอยุธยานะครับ อยู่ใกล้ๆกัน คือถึงโรบินสันถึงบิ๊กซีคือ อยู่หน้าร้านช่างเอ็ม ประมาณนี้ไม่เจอร้านยกหูมา หรือทักทายกันเข้ามาได้นะครับ บันเขียวบันฟ้าบันดำ TikTok เข้าไปหน้าโปรไฟล์นะครับ เข้าหน้าโปรไฟล์ผมอะ มาได้ทุกทาง มาได้ทุกทางถึงแน่นอน เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลครับ มันอ่า connect กันง่าย ติดต่อกันง่ายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อุปกรณ์สักลายครบวงจร ยินดีให้บริการ